Intel Evo Core ไอ ห้า กับ Intel Core ไอ ห้า ธรรมดานะครับ Evo เนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่มากมายเลยครับ Wi-Fi หก จอต้องมีขนาด สิบสอง นิ้วขึ้นไป เอส อาร์ จี บี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบสนองการทำงานภายใน ศูนย์จุดแปด วินาที เครื่องมีน้ำหนักที่เบามาก พกพาได้ทุกที่ พอร์ตชาร์จ Type C เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด กิกะไบต์ จ่ายเพิ่มมา สองพัน นี้เราจะได้อะไรบ้าง เรามาดูกันแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ไอ ที Today by Rayong OA นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว ซี พี ยู Intel นะครับ หลายๆคนไปเดินตามร้านคอมพิวเตอร์ ร้านโน้ตบุ๊กนะครับ ก็โน้ตบุ๊กเนี่ยมี ซี พี ยู หลายตัวนะครับ แล้วก็สติกเกอร์มีเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัว ซี พี ยู Intel ที่เป็นตัว Intel Core นะครับ กับตัว Intel Core Evo นะครับสองตัวนี้ต่างกันแค่
Okay.
สองพัน แล้วจ่ายเพิ่มมา สองพัน นี้เราจะได้อะไรบ้าง เรามาดูกันแล้วครับ เรามาพูดถึงตัวความแตกต่างของตัวนี้ก่อน มันขึ้นชื่อว่า Evo ครับ ประสิทธิภาพที่สูงกว่าแน่นอนครับ Intel ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือจะเป็น Intel Evo Core ไอ ห้า นะครับ กับตัว Intel Core ไอ ห้า ธรรมดานะครับ ทั้งสองตัวนี้อยู่ใน Gen สิบเอ็ด ทั้งคู่นะครับ เรามาพูดถึงตัว Core กับตัว Thread กันดีกว่า ตัวนี้ทั้งสองตัวเป็น Core ไอ ห้า ทั้งคู่ มี Core อยู่ สี่ Core แปด Thread นะครับ ซึ่ง Speed Boost ทั้งสองตัวอยู่ที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แต่ Core ไอ ห้า นี่ประสิทธิภาพของมันก็จะตรงตามตัว ซี พี ยู ของมันเลย มาเทียบกับตัว Evo ที่เป็น Intel นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น เรามาพูดถึงเงื่อนไขของการเป็น Evo ก่อนนะครับ Evo เนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่มากมายเลยครับ มีเงื่อนไขตามนี้นะครับ ข้อแรกตัวเครื่องต้องมีรองรับ Wi-Fi หก ซึ่ง Wi-Fi หก ตัวนี้จะเป็นการ์ด Wi-Fi ที่เป็นของ Intel แล้วก็ขนาดจอต้องมีขนาด สิบสอง นิ้วขึ้นไป และต้องมีความละเอียดเป็น Full เอช ดี ด้วยนะครับ มีค่าแสงต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อย ยูนิตนะครับ รองรับ เอส อาร์ จี บี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีลูกเล่นระบบ เอ ไอ นะครับ ต้องรองรับด้วย ในระบบปฏิบัติการของเขาไม่ว่าจะเป็น Windows Hello จะมีระบบ Fingerprint สแกนหน้าเปิดหรือ เอ ไอ ต่างๆนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงตัวความแตกต่างของ Performance ทั้งคู่นะครับ Evo กับ Intel Evo นี่จะเพิ่มจาก Intel ที่เป็น Core ธรรมดาขึ้นมา การตอบสนองของเครื่องนี้จะมีการตอบสนองที่มากกว่านะครับ เอ่อ เวลาเราเปิดเครื่องมาปุ๊บ ตัวเครื่องนี้จะตอบสนองการทำงานภายใน ศูนย์จุดแปด วินาทีเท่านั้นเอง ถือว่าไวมากเลยนะครับ คือเราเปิดเครื่องมาปุ๊บ รอไม่ถึง หนึ่ง วิด้วยซ้ำนะครับ เครื่องก็จะทำงานเลยนะครับ ซี พี ยู Intel ที่เป็น Evo นะครับ ประสิทธิภาพที่ผมพูดไว้นะครับ มันมากกว่าอยู่แล้ว จากตัว Intel Core ธรรมดานี่เราจะสามารถทำงานออฟฟิศธรรมดาปกติได้นะครับ แต่ถ้าเพิ่มมา สองพัน มาเป็น Evo นี่ก็คือมันจะอัปเกรดขึ้นมาในระบบการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถเอาไปทำงานในเรื่องของกราฟิกได้นะครับ สามารถตัดต่อวิดีโอ อัดคลิปหรือสตรีมเมอร์ก็ยังได้นะครับ evo ตัวนี้ ซี พี ยู จะทำงานเต็มประสิทธิภาพ และแพลตฟอร์มของเขาจะเหมือนกันนะครับ แต่แพลตฟอร์มตัวนี้จะอัปเกรดความเร็ว speed boost จะเพิ่มมาถึง สี่จุดห้า นะครับ สูงสุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ evo นี่คือเขาจะอัปเกรดจาก Core ธรรมดามาเป็น evo ได้ก็คือตามเงื่อนไขของเขานะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงตัวการ์ดจอนะครับ หลาย ๆ คนที่จะซื้อโน้ตบุ๊กทั้งทีเนี่ยเราต้องดูแบบ ซี พี ยู ตัวเทพ การ์ดจอตัวเทพ มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไหมนะครับ การ์ดจอตัวนี้จะเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดจอของ Intel Iris Xe นะครับ กราฟิกจะเป็นการ์ดจออยู่ใน on board เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเหมาะสำหรับสายทำงานสายทำงานแบบพกพา ตัวเครื่องมีน้ำหนักที่เบามากเลยครับเนี่ยครับ เบามากนะครับ เหมาะสำหรับการออกไปทำงานตามร้านคาเฟ่หรือทำงานออฟฟิศพกพาได้ทุกที่นะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อรองรับระบบการทำงานแบบออฟฟิศและตัดต่อกราฟิกแบบพกพาได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ที่ไหน
Okay.
เราสามารถทำงานณที่ที่นั้นได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาได้ดูของเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ติดมากับเครื่องดีกว่าครับ ซอฟต์แวร์ติดเครื่องที่ผมพูดกล่าวไปก็คือมี Windows มี Office เป็น Home and Student เป็น license ติดมากับเครื่อง ราคา สอง ตัวนี้ก็จะต่างกันอยู่นะครับ ที่เป็น Intel Core ไอ ห้า ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น evo นี่ก็คือจะมีราคาอยู่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะเพิ่มมาแค่ สองพัน นะครับ แต่เครื่องตัวนี้ประสิทธิภาพของมันเต็มที่แน่นอนครับ
Okay.
ตัวนี้นะครับจะมีเจ้าตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นจะเป็น จะมี เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกขึ้นไปนะครับ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ แล้วก็ แรม ของเครื่องต้องมีขนาด แปด กิกะไบต์หรือมากกว่านะครับ และต้องเป็นแบบ Dual Channel ด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูในพอร์ตรองรับของที่เป็น evo เหมือนกันครับ ก็คือพอร์ตรองรับตัวนี้จะมีพอร์ตชาร์จจะเป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็จะมี Thunderbolt นะครับ แล้วก็จะรองรับเป็น ยู เอส บี พอร์ต สามจุดศูนย์ อันนี้คือหลักๆคร่าวๆนะครับครับ ในส่วนของประกันทั้งสองเครื่องนี้นะครับ ก็ประกันของมันนี่คือเหมือนกันเลยครับ ก็คือจะมีประกัน สาม ปีของ On-Site Service ด้วยนะครับ เอ่อ เวลาเครื่องคุณมีปัญหาไม่ว่าอะไรติดต่อมาที่ศูนย์
Okay.
Acer เขาจะส่งช่างไปซ่อมถึงหน้าบ้านคุณเลยครับสำหรับในราคาเครื่องนะครับ ใครที่ไหวก็ผมแนะนำให้ซื้อในตัวส่วนของ evo ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ประสิทธิภาพจะเต็มที่มากกว่า สามารถทำงานได้หลาย ๆ รูปแบบมากกว่านะครับ แต่ใครที่คิดว่า เอ๊ะ ฉันงบไม่ไหวสำหรับ evo นะครับ ก็สามารถซื้อในส่วนของตัว Intel Core ไอ ห้า ก็ได้ครับ เพราะว่าตัว Core ไอ ห้า ตัวนี้ก็เป็น
Okay.
Gen สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเหมาะสำหรับในการทำงานออฟฟิศทำงานโซเชียลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ